วิธีหาคำตอบว่าเราชอบในสิ่งนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ก็คือการที่เราได้ลงมือทำจริง และที่นี่ มหาวิทยาลัยศรีปทุมชลบุรี ให้คุณได้ลงสนามจริง เรียนจริง ประสบการณ์จริง ที่นี่มีหลายคณะนะครับ เรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ สร้างโปรแกรมเจ๋งๆ บุกเบิกและต่อยอดอีคอมเมิร์ซ ต้องเทคโนโลยีสารสนเทศ
ถ้าหากโลกนี้ไม่มีเทคโนโลยี ก็คงเหมือนอาหารทะเลที่ขาดน้ำจิ้มซีฟู้ด มันไม่ได้ปะครับ มันไม่ถูกต้อง และผมมาที่นี่เพื่อ
เพื่อกินจุ้งสดๆตัวใหญ่ๆไงเพื่อน
ไม่ใช่เว้ย แต่จริงๆก็ใช่แหละ มาเรียนที่นี่ก็เหมือนมาเพิ่มรสชาติให้ชีวิต ที่ที่ทำให้ผมออกมาจาก comfort zone นอกจากธรรมชาติจริงๆ ที่ได้เห็นทุกวัน การเรียนการสอนของที่นี่ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้การแก้ปัญหาจริง วางระบบงานจริง แถมยังได้ลงแข่งในสนามจริง เรียนยังไงให้มันขนาดนี้ มาหาคำตอบได้ที่นี่
อยากเป็นทนายความ อัยการ ผู้พิพากษา มาเลยที่คณะนิติศาสตร์
เนี่ยเราเอง เกิดราศีตุล สัญลักษณ์ของราศีคือความยุติธรรม Born to be ชัดๆ เพราะฝันอยากเป็นทนาย แม่บอกว่าตอนเด็กๆ เห็นอะไรไม่แฟร์ก็ชอบเข้าไปฉอด ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ศรีปทุมชลบุรี ก็แน่นอนดิว่าคณะนิติศาสตร์ แป๊บนึงนะ
เอาน้อง วันนี้รับมะพร้าวสักลูกไหมล่ะ
พี่แอบถ่ายรูปหนูเหรอ
ใครมาร้านพี่พี่ก็ถ่ายหมดแหละน้อง คิดมาก
โห แอบถ่ายไม่พอ ยังถ่ายออกมาน่าเกลียดอีก รู้ปะว่าถ่ายรูปคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตมันผิดกฎหมายนะพี่ ถ้าไม่เอาออกจะแจ้งตำรวจนะ
พี่ขอโทษน้อง งั้นเดี๋ยวพี่เอาออกเลยน้อง
และนี่ก็คือตัวฉัน ความยุติธรรมเป็นที่หนึ่ง
ถ้าชอบการสื่อสาร ปฏิบัติจริงกับอุปกรณ์ที่ทันสมัย คณะนิเทศศาสตร์ยืนหนึ่งในการสร้างนักสื่อสารดิจิทัลที่เป็นมืออาชีพ
ถ้าถามว่าเรียนนิเทศที่ศรีปทุมชลบุรีแล้วได้อะไร ก็คงได้ใช้ชีวิตมั้ง เนี่ย ได้ออกแบบสื่อ หมดยุคนั่งฟังอาจารย์แล้วออกแบบทิปแล้ว ผิดพลาดจริง เรียนรู้และ move on ไปเลย ได้ลงมือทำที่แปลว่าทำจริง เรียนจริงกับช่างภาพมืออาชีพตัวจริง นักผลิตเสียงภาพยนตร์ตัวจริงไปอีก แต่พอเราได้อยู่กับตัวเองก็ทำให้เรามีพลังมากขึ้น กลับไปสร้างผลงาน3มิติแอนิเมชันก็โคตรจะปังเลยค่ะ งานกิจกรรมก็โคตรสนุก เนี่ย สนุกพอปะ อ๋อที่สำคัญทำงานจริงตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ เพราะว่าชีวิตจริงอ่ะมันรอไม่ได้ 3 2 1 action
ก้าวแรกของการเป็นผู้บริหารมืออาชีพ หรือเจ้าของกิจการ คณะบริหารธุรกิจพัฒนาหลักสูตรร่วมกับองค์กรชั้นนำของประเทศ
จุดเริ่มต้นแบรนด์เสื้อผ้า plus size ของเรา เริ่มที่นี่แหละศรีปทุมชลบุรี คณะบริหารธุรกิจ เราได้เรียนรู้ว่าการจะทำแบรนด์ให้คนชอบ เราต้องชอบในสิ่งที่ตัวเองทำก่อน คิดนอกกรอบยังไงให้โดนใจคน มาจบที่ไอเดีย imperfect is perfect ไม่ต้องเป๊ะตามพิมพ์นิยม ไม่ต้องตรงตาม beauty standard เราก็ปังได้เว้ย แล้ววันนี้เราโคตรชอบตัวเองในเวอร์ชั่นที่โคตรมั่นใจ ได้รู้ว่าการสร้างตัวตนในแบบที่เป็นตัวเองมันสำคัญกับแบรนด์มากแค่ไหน ต้องขอบคุณอาจารย์ที่สอนให้เราได้ลงมือทำจริง แล้ววันนี้เราประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ แต่มากกว่านั้น เราได้ใช้ชีวิตที่ตัวเองต้องการเร็วกว่าที่คิดไว้อีก โคตรภูมิใจในตัวเองเลย
ภาษีดี บัญชีเด่น เรียนบัญชีไม่ยากอย่างที่คิด เรียนจบแล้วมีงานทำ 100%
พี่คะเช็คบิลหน่อยค่ะ ทั้งหมด1,278 บาทเรามากัน5คนใช่ปะคนละ255 บาท ใช่ดิ ตั้งแต่จำความได้เราก็เป็นเครื่องคิดเลขประจำกลุ่มมาตลอด ชอบตัวเลขชอบอะไรที่มันลงตัว แล้วยิ่งพอมาเรียนจริงก็ยิ่งชอบ เพราะได้ช่วยธุรกิจของที่บ้านด้วยค่ะ ฮัลโหลป๊าป๊า
เก่งมากเลยลูก ช่วยงานที่บ้านได้เยอะเลย ขอบใจนะ
ภูมิใจว่ะ เพราะเวลาเรียนเหนื่อยๆแล้วได้ออกมาทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้โคตรสนุกเลยแหละ มาเหอะ ต้องลอง เชื่อเรา
คณะโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเชื่อมโยงธุรกิจดิจิทัล เปิดประตูสู่โอกาสอาชีพที่หลากหลาย
อดีตของผม ตำนานการคมนาคมด้วยรถจักรยานยนต์ท่อแตก แต่อดีตไม่สำคัญ เพราะปัจจุบันผมคือว่าที่นักวางแผนโลจิสติก ใครจะไปคิดว่าอดีตเด็กแง้นอย่างผมจะมาเป็นผู้เป็นคนกับเขาได้ พอเข้ามาก็โคตรปวดโลกไอเด็กธรรมดาคนนี้ ถ้าไม่ได้มาเรียนโลจิสติกที่ศรีปทุมชลบุรี ก็ไม่รู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะ เดี๋ยวนี้โลจิสติกจะรู้แค่การขนส่งไม่ได้แล้วนะครับ ต้องวางแผนคลังสินค้า กระจายสินค้า การจัดการนำเข้าส่งออก เสริมด้วย IT และ Business เรียนที่นี่ได้อะไรตั้งเยอะแยะเลยครับ ยิ่งอยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมแบบเนี้ย จบไปมีงานทำชัวร์ ทั้งเรียนทั้งเล่น ก็อย่างที่เห็นนะครับ
คณะศิลปศาสตร์ ผลิตบัณฑิตให้เป็นมืออาชีพด้าน Business English and Chinese อยากโกอินเตอร์ต้องคณะนี้เลย
Hi everyone, welcome to my channel. Hi girl, can you talk about yourself?
大家好，我叫陈秀玲。พวกเราคือนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาลัยศรีปทุมชลบุรี เราฝันอยากโกอินเตอร์ เย้
เพราะชอบพูด ชอบคุย ชอบ entertain ชาวบ้านชาวช่องเขา ตอนนี้ก็ดีใจนะ ที่ได้ใช้สิ่งที่เรียนมา หาเงินตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ เลิศปะล่ะการเป็นยูทูบเบอร์คือโคตรสนุก ได้พูดทั้งวัน เฮ้ย หรือจะเอาดีทางด้านนี้ดี ตอนแรกก็พูดผิดพูดถูก แต่ตอนเนี้ยมาไกลมาก ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ friendly มาก ไม่รู้อะไรก็แค่ถาม ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น นอกจากเรียนภาษาอังกฤษ ยังได้เรียนจีนอีก เรานี่มันก็อินเตอร์ใช้ได้นี่หว่า เฮ้ย แล้วใครจะไปเชื่อ เข้าเรียนที่ศรีปทุมแต่ได้ปริญญาถึง2ใบ ทั้งที่ศรีปทุมและมหาลัยกุ้ยโจว โดยรวมชีวิตที่นี่ตอนนี้ก็คือ living my best life ไปเลยสิคะ So cool.
ต่างคน ต่างคณะ ต่างฝัน แต่ทุกฝันทุกเส้นทางจะเป็นเวอร์ชั่นของตัวคุณที่ดีที่สุด Discover the real you ค้นพบความเป็นคุณที่นี่